ตอนที่ 34 ชะตาผูกพันชั้นนายบ่าว จี้หนิงระบายลมหายใจออกมาอย่างแผ่วเบาขณะจ้องมองพระอาทิตย์แรกทอแสงที่ขอบฟ้าบุรพา ดาหน้ากันเข้ามาเถิด ข้าจะรับทุกคำท้าเอาไว้เอง หลังจากชัยชนะติดต่อกันสองรอบในค่ำคืนวาน วาจาก่อนแยกจากของปู้อิงและเทพธิดาเก้าบงกฎแฝงความหมายอันชัดเจนไม่ว่าอย่างไรบรรดาศิษย์รุ่นก่อนจะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องจบลงเพียงเท่านี้ พวกมันจะต้องเอาชนะเขาให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ศักดิ์ศรีของเหล่าอัจฉริยะแห่งสำนักเซียนขาวดำนั้นสูงส่งเกินกว่าจะยอมรับว่าตนด้อยกว่าผู้หนึ่งผู้ใด โดยเฉพาะผู้ที่ใช้ระยะเวลาฝึกปรือมาน้อยกว่าพวกมัน แต่จี้หนิงเองใหญ่มิใช่เป็นเช่นเดียวกัน หากจะให้เขายอมรับความพ่ายแพ้อีกฝ่าย ก็ต้องสำแดงฝีมือที่เหนือกว่าอย่างแท้จริงออกมาให้เห็นก่อน หากคิดจะสั่งสอนก็ต้องทำให้ข้ายอมรับให้ได้ก่อนว่าพวกท่านแข็งแกร่งกว่าจริงๆ แววตาของจี้หนิงลุกโชนไปด้วยความคิดต่อสู้ ตลอดคืนที่ผ่านมา เขาได้ศึกษาทบทวนเพลงกระบี่ห้าธาตุจำลองอย่างละเอียดอีกครั้ง เมื่อรู้ดีว่าจะอย่างไรวันนี้ก็มิอาจหลีกเลี่ยงการประลอง เขาย่อมไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปอย่างไร้ค่า จี้หนิงกำหนดจิตเรียกเรือเหาะให้ปรากฏขึ้นที่ข้างกาย ตระเตรียมเดินทางไปขอพบผู้อมตะเตี่ยนไช่ ยังมีปริศนาอีกมากมายในเพลงกระบี่ห้าธาตุจำลองที่เขาไม่สามารถทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ อาจบางทีท่านอาจารย์จะสามารถช่วยชี้แนะหนทางให้กับเขา แต่แล้วก่อนที่เรือเหาะจะพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงเรียกนามของเขาก็ดังขึ้น ศิษย์พี่อุดรทมิฬ จี้หนิงซึ่งยืนอยู่บนเรือเหาะหันไปมองและพบกับชายวัยกลางคนที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความเร่งร้อนกังวลกำลังเหยียบกระบี่เหินบินใกล้เข้ามา ที่ชายแขนเสื้อของมันถักทอลวดลายสีดำขาว ซึ่งเป็นดั่งสัญลักษณ์ประจำตัวเหล่าผู้ติดตามของศิษย์ประจำสำนัก ศิษย์ของสำนักเซียนขาวดำ แต่ละคนสามารถรับผู้ติดตามได้10 คน เพื่อคอยทำหน้าที่วิ่งเต้นรับใช้ เช่น ส่งข้อความข่าวสารสำคัญหรือเฝ้าระวังภัย มีเรื่องอันใดหรือ จี้หนิงสอบถาม มันตรงๆชายวัยกลางคนรีบตอบอย่างนอบน้อม ที่ด้านนอกของสำนัก มีผู้ต้องการขอพบศิษย์พี่อุดรทมิฬ ทั้งยังกำชับให้ระบุว่าเป่ยซานไปเว่ยมารอพบ เป่ยซานไปเว่ย จี้หนิงพยักหน้า ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ เรือเหาะหันเหเปลี่ยนทิศทางมุ่งตรงไปยังประตูใหญ่ของสำนักเซียนขาวดำเพียงไม่นานก็ถึงจุดหมาย เป่ยซานไปเว่ยนั่งอยู่บนราชรถเซียนเก้าดาราอันโดดเด่น คนขับรถยังคงเป็นหุ่นกลไกหญิงรับใช้คนเดิม จี้หนิง เมื่อเป่ยซานไปเวยเห็นจี้หนิงมาถึงก็รีบก้าวลงจากรถมาสนทนา ท่านพี่ไปเว่ย จี้หนิงกระโดดลงสู่พื้นดิน เหตุใดจึงมาที่สำนักทั้งเวลาเช้าตรู่เช่นนี้ เป่ยซานไปเว่ยแย้มยิ้ม แล้วชี้มือไปยังกลุ่มคนที่ยืนรออยู่ด้านข้างสามคน รัศมีแห่งพลังที่เปล่งออกจากร่างของพวกมันล้วนเข้มแข็งเหนือธรรมดา ที่พวกเราเคยตกลงกันไว้ว่า ท่านจะเก็บตำแหน่งผู้ติดตามไว้สำหรับคนที่ข้าจะแนะนำให้จำนวน5 คน คนทั้งสามนี้ให้ถือว่าเป็น3ตำแหน่งก่อน สำหรับอีก2ตำแหน่งที่เหลือนั้นข้าจะส่งติดตามมาในภายหลัง จี้หนิง เริ่มสำรวจคนทั้งสามอย่างละเอียด ในฐานะศิษย์ของสำนักเซียนขาวดำ เขาสามารถมีผู้ติดตามได้เพียง10 คน และเมื่อความสัมพันธ์ชั้นนายบ่าวบังเกิดขึ้น ก็จะผูกพันร่วมกันไปตลอดหลายร้อยปีข้างหน้า พวกมันทั้งสามนี้ยังไม่เลวอยู่ เป่ยซานไปเว่ยกล่าวพลางชี้มือไปยังคนตัวสูงที่สุดในกลุ่ม ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มรูปร่างผอมบาง และมีดวงตาที่สุกใส เป็นประกาย นี่คือหยุนโจว เมคาล่อง จากตระกูลหยุน พลังฝีมือของมันอยู่ในระดับสาวก ตำหนักม่วงขั้นต้น เด็กหนุ่มร่างสูงรีบกล่าวแสดงความเคารพ หยุนโจว คารวะศิษย์พี่จี้หนิง นี่เป็นน้องสาวของหยุนโจว นิ้วของเป่ยซานไปเว่ยชี้ไปยังสตรีที่ยืนอยู่ข้างหยุนโจว ใบหน้าของนางงดงามหยดย้อยร่างอรชร อ่อนแอนห่มคลุมอยู่ภายใต้ชุดผ้าฝ้ายสีขาวบริสุทธิ์ นางใช้ดวงตากลมโตที่ทั้งนุ่มนวลหยาดเยิ้มทั้งสุขใสเป็นประกายเช่นเดียวกับพี่ชายจ้องมองจี้หนิงอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะแสดงความเคารพอย่างชดช้อย หยุนลู่ เมคาหยก คารวะศิษย์พี่จี้หนิง จากนั้นเป่ยซานไปเว่ยค่อยชี้มือไปยังบุคคลสุดท้าย ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มผู้ไม่มีลักษณะอันใดโดดเด่นสะดุดตา ชื่อของมันคือหวังเว่ยเดิมเป็นหนึ่งในองครักษ์ส่วนตัวของข้า และเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีเป็นอย่างยิ่ง หวังเว่ยคารวะศิษย์พี่จี้หนิง เด็กหนุ่มรีบโค้งคารวะอย่างนอบน้อม หยุนโจวหยุนลู่ และหวังเว่ยพวกมันถือเป็นผู้ติดตามท่านพี่จี้หนิงแล้ว หากพวกมันกล้าแสดงความกระด้างกระเดื่อง ท่านก็สามารถทำโทษหรือขับไล่พวกมันออกจากสำนักเซียนขาวดำได้ทันที ส่วนตัวของข้าเป่ยซานไปเว่ยนับแต่นี้จะไม่ขอพบพวกมันอีก ท่านไม่จำเป็นต้องเห็นแก่หน้าข้าในการจัดการพวกมันแม้แต่น้อย จี้หนิง พยักหน้ารับเป่ยซานไปเว่ยยังคงจัดการเรื่องราวด้วยความเฉียบขาดรอบคอบไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนทางด้านนี้เป็นบ่าวไพร่จำนวน100คนที่ถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดี แต่ละคนล้วนมีความสามารถพิเศษที่แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นการเขียนอักษรวาดภาพทำอาหาร หรืองานฝีมือต่างๆ คนเหล่านี้ล้วนเป็นคนสามัญที่ไม่ได้ฝึกปรือวิชาฝีมือ และส่วนใหญ่ก็เป็นสตรีมีเพียง 20 หรือ 30 คนเท่านั้นที่เป็นบุรุษ เมื่อเป่ยซานไปเว่ยชี้มือมาทางพวกมัน ทุกคนต่างก็คุกเข่าลงทำความเคารพ กระทั่งลมหายใจยังมิกล้าระบายออกมาโดยแรง ต้องรบกวนท่านพี่ไปเว่ยแล้ว จี้หนิงกล่าวอย่างจริงใจ อีก 2-3 วันข้างหน้า หากท่านไม่มีธุระอื่นใดก็พาสหายนามมู่ จือซัวผู้นั้นมาพบปะทำความรู้จักกันเป็นอย่างไร เป่ยซานไปเว่ยกล่าวถามขึ้น นั่นย่อมประเสริฐยิ่ง จี้หนิงรีบรับปาก ใช่แล้ว ข้ายังมีเรื่องต้องขอรบกวนท่านพี่ไปเว่ยอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าเป็นเรื่องอันใดล้วนสามารถบอกออกมาได้อย่างเต็มที่ เรื่องเป็นเช่นนี้ในระหว่างที่เดินทางมายังนครไร้ระลอก ข้าได้คบหากับสาวกตำหนักม่วง3คนของตระกูลเมิ่ง ซึ่งมีนามว่า เมิ่งซินเมิ่งเหยียนและเมิ่งจุน หลังจากนั้นพวกมันบังเอิญได้พบกับผู้อาวุโสของตระกูล ซึ่งเป็นชายวัยกลางคนศีรษะล้านที่พวกมันเรียกว่าท่านลุงหมิง จึงได้แยกย้ายกันไป ในบรรดาคนทั้งสาม เมิ่งเหยียนได้ใช้วิชาต้องห้ามจนส่งกระทบต่อพื้นฐานพลังฝีมือ ข้าคิดว่าคงเป็นการยากที่มันจะฝากกายเข้าสังกัดสำนักใด จึงคิดจะรับมันเข้าเป็นหนึ่งในผู้ติดตาม แต่ติดขัดที่ยังไม่ทราบว่ามันพำนักอยู่ที่ใด จึงอยากขอให้ท่านพี่ไปเว่ยช่วยสืบเสาะดูสักครา นับเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น เป่ยซานไปเว่ยกล่าวอย่างเชื่อมั่น ตระกูลเมิ่งเป็นตระกูลใหญ่ ภูเขาสมบัติสวรรค์ย่อมส่งคนติดตามความเคลื่อนไหวของสมาชิกในตระกูลพวกมันเป็นปกติอยู่แล้ว ข้าจะตรวจสอบเรื่องนี้ในทันที ตอนนี้เมื่อไม่มีเรื่องใดแล้ว ข้าก็จะไม่รั้งท่านไว้อีก เป่ยซานไปเว่ยก้าวกลับขึ้นสู่ราชรถเซียนเก้าดาราอีกครั้ง คนทั้งสองประสานมืออำลากันก่อนที่ราชรถเซียนเก้าดาราที่ลุกโชนด้วยเปลวเพลิงอันเจิดจ้าจะพุ่งลับหายไป จี้หนิงกำหนดจิตให้เรือเหาะขยายใหญ่จนมีความยาวหลายสิบเมตรก่อนกล่าวขึ้นพวกเจ้าทุกคนตามข้าขึ้นมาเมื่อผู้ติดตามทั้งสามตลอดจนบ่าวไพร่ทั้งหลายขึ้นไปบนเรือแล้ว เรือเหาะก็เหินบินขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้ากลับไปยังยอดเขาอุดรทมิฬเพียงเมื่อเป่ยซานไปเว่ยลงจากราชรถเซียนเก้าดาราเข้าสู่ภูเขาสมบัติสวรรค์ข้าได้ยินมาว่าเมื่อคืนวาน จี้หนิงซึ่งเป็นศิษย์ที่สำนักเซียนขาวดำเพิ่งรับเข้าในปีนี้ประลองฝีมือชนะศิษย์รุ่นพี่ได้ถึง2รอบติดต่อกัน มิทราบมันมีความเป็นมาเช่นใดกลับเก่งกล้าสามารถถึงเพียงนี้นั่นกลับไม่ทราบได้ แต่เท่าที่ข้าได้ยินมาแม้แต่ผู้อมตะเตี่ยนช่ายยังยินยอมรับมันเข้าเป็นศิษย์เสียงของผู้ฝึกตนสองคนที่กำลังสนทนากันดึงดูดความสนใจของเป่ยซานไปเว่ยตั้งแต่แรก ภูเขาสมบัติสวรรค์เป็นสถานที่ซึ่งมัจฉาและมังเกรเวียนว่ายอยู่ร่วมกันเช่นนี้เองที่นี่จึงมีข้อมูลข่าวสารมากมายหมุนเวียนมาถึงอย่างรวดเร็วใบหน้าหล่อเหลาของเป่ยซานไปเว่ยปรากฏรอยยิ้มขึ้น พี่น้องของข้าเพิ่งกระทำเรื่องอันน่าตื่นตะลึงไปเมื่อคืนแต่เมื่อพบหน้ากันกลับไม่อวดโอ่ต่อข้าแม้แต่น้อย เอาเถิดอันดับแรกคงต้องลองเสาะหาที่พำนักของเมิ่งเหยียนดูก่อนจี้หนิงเมื่อให้ความสำคัญกับมันถึงเพียงนี้มันย่อมต้องมิใช่บุคคลธรรมดาเช่นกันภายในตัวตึกที่ตกแต่งอย่างหรูหราในนครไร้ระลอกฝั่งตะวันออก น้องซินให้ข้าช่วยเจ้าเองน้องซินข้าจะช่วยถือของเหล่านี้ให้กับเจ้าขณะที่เมิ่งเหยียนกำลังร่ำดื่มสุราอย่างหนักหน่วง เมิ่งจุนกลับวุ่นวายกับการช่วยเมิ่งซินจัดเก็บสัมภาระของนาง พวกมันพักอาศัยอยู่กับท่านลุงสามมาหลายวันแล้วแต่ทันทีที่เข้าสังกัดสำนักได้ พวกมันก็หลงเหลือเวลาเพียง3 วันในการเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อเดินทางออกจากนครไร้ระลอกไปยังสาขาหลักของสำนักซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไปนับล้านกิโลเมตร เมิ่งจุนเหลือบมองเมิ่งเหยียนที่กำลังดื่มสุราด้วยท่าทางหมองหม่นแล้วแซงทอดถอนใจก้อนหินน้อยมีความอดทนอีกสักนิดได้หรือไม่ อีกไม่กี่ปีเมื่ออาการบาดเจ็บของเจ้าไม่เป็นที่สังเกตได้แล้ว เจ้าก็สามารถทดลองสมัครเข้าสำนักได้อีกส่วนข้ากับน้องซินคงมีวาสนาผูกพันสุดท้ายพวกเรายังคงได้เข้าสังกัดสำนักเดียวกันโดยบังเอิญ ฮ่าฮ่าช่างเป็นชะตาผูกพันที่แน่นแฟ้นนัก ใบหน้าของเมิ่งเหยียนบิดเบี้ยว หมองคล้ำ มันกรอกสุราคำสุดท้ายใส่ปากก่อน จะป่นจอกที่ทำจากกะโหลกสัตว์ร้าย จนกลายเป็นฝุ่นผงคามือ เฮ้อ เมิ่งจุนแค่นเสียงเย้ยหยันก่อนสะบัดหน้าจากไป เจ้าคนชั่วช้า เมิ่งเหยียนหรี่ตาเขม้นมองตามหลังเมิ่งจุนมันย่อมสามารถคาดเดาได้ว่าเมิ่งจุนลอบสะกดรอยตามเมิ่งซินไป เมื่อนางผ่านการทดสอบเข้าสำนัก เมิ่งจุนก็เลือกเข้ารับการทดสอบที่สำนักเดียวกัน เมิ่งซินและเมิ่งจุนมีพรสวรรค์ในระดับเดียวกัน จึงไม่น่าแปลกใจที่ทั้งสองคนจะผ่านเกณฑ์การทดสอบเข้าสู่สำนักเดียวกันได้ ซึ่งความจริงทั้งเมิ่งเหยียนและเมิ่งจุนต่างก็ลอบหลงรักเมิ่งซินมาตั้งแต่เด็ก เมื่อสถานการณ์กลับกลายเป็นเช่นนี้ จึงทำให้ภายในใจของเมิ่งเหยียนรู้สึกขมขื่นยิ่งขึ้นไปอีก เจ้าคนชั่วช้า เมิ่งเหยียนขบกรามจนแทบแตกละเอียด ข้าเกลียดตนเองยิ่งนักที่พี่ใหญ่เหยียน เมิ่งซินเดินเข้ามายืนข้างหน้าของชายหนุ่ม เมิ่งเหยียนเงยหน้าขึ้นมองนาง โปรดอย่าได้ยอมแพ้ข้าเชื่อว่า สักวันท่านจะต้องประสบความสำเร็จ ดวงตาของนางแดงระเรื่อ เมิ่งเหยียนพลันรู้สึกถึงกระแสอันอบอุ่นที่แล่นผ่านในหัวใจ มันรีบอพอยักหน้ารับอย่างหนักแน่น ประสบความสำเร็จ เฮ้อ เสียงแค่นในลำคอดังขึ้นจากบริเวณใกล้เคียง น้องซิน พวกเราไปกันเถอะออกเดินทางไปยังสำนักพันนาทีของพวกเรา มันคล้ายจงใจเน้นคำว่าของพวกเราเป็นพิเศษ เมิ่งซินจ้องมองเมิ่งเหยียนอย่างลึกซึ้ง ทว่าท้ายที่สุดแล้วนางยังคงต้องทอดทิ้งมันเพื่อไปยังสาขาหลักของสำนักพันนาทีและก้าวเดินต่อไปในวิถีแห่งความเป็นอมตะ เมิ่งเหยียนทำได้เพียงมองดูนางเดินจากไปอย่างเงียบงัน น้องซินได้โปรดรอข้า เมิ่งเหยียนลอบกู่ร้องตะโกนอยู่ภายในใจ แต่ความเป็นจริงอันโหดร้ายของการถูกค่ายสำนักจำนวนนับไม่ถ้วนขับไล่ออกจากการทดสอบตลอด3 วันที่ผ่านมา ได้เหยียบย่ำความกล้าหาญและหัวใจของมันจนแหลกสลายไปหมดสิ้นแล้ว ภายในสำนักเซียนขาวดำ จี้หนิงกำลังจ้องมองและวิเคราะห์ หยุนโจวหยุนลู่และหวังเว่ยอย่างถี่ถ้วนแม้ว่าเป่ยซานไปเว่ยจะเป็นผู้แนะนำคนเหล่านี้ด้วยตนเอง แต่หากเขาไม่พอใจขึ้นมา ก็ย่อมสามารถขับไล่พวกมันออกไปได้ทุกเมื่อ คนทั้งสามเองก็รู้ดีและลอบตื่นเต้นตึงเครียดอยู่เช่นกัน หวังเว่ยผู้นี้เดิมเป็นองครักษ์ผู้ภักดี จี้หนิงรู้สึกค่อนข้างพึงพอใจในตัวมัน หยุนโจวปั้นรอยยิ้มขึ้นทันทีที่พบข้าแสดงว่าเป็นชนชั้นที่รู้จักประจบเอาใจผู้คน ส่วนหยุนลู่ผู้เป็นน้องสาว เป่ยซานไปเว่ยคิดอะไรในใจกันแน่ จึงได้ส่งสตรีอันยวนยั่วเช่นนี้มาให้ข้า หยุนลู่นับเป็นสตรีที่ทรงเสน่ห์เย้ายวนอย่างแท้จริง รูปโฉมความงามของนางแทบมิได้ด้อยไปกว่าเมิ่งซิน ทั้งยังแฝงความดึงดูดเพศตรงข้ามที่เทพธิดาเก้าบงกฎไม่มี เรือนร่างและดวงตาที่หยาดเยิ้มของนางล้วนแฝงเสน่ห์ที่บันดาลให้ผู้คนต้องฟุ้งซ่าน ไม่ว่าจงใจก็ดีไม่เจตนาก็ดี นับตั้งแต่พบกันก็ดูประหนึ่งว่านางกำลังหว่านเสน่ห์ยั่วยวนจี้หนิงอยู่ตลอดเวลา หวังเว่ย เหตุใดเจ้าจึงมีนามเช่นนี้ จี้หนิงถามขึ้นหวังเว่ยกล่าวตอบด้วยความสำรวม เดิมข้านั้นเป็นกำพร้าไร้ชื่อไร้แซ่ จวบจนกระทั่งมีวาสนาได้มาติดตามรับใช้นายน้อย ท่านจึงได้มอบนามให้กับข้า อาจบางทีนายน้อยคงเล็งเห็นอะไรบางอย่างในตัวข้าจึงได้มอบโอกาสแห่งชีวิตครั้งนี้มาให้ ทั้งยังมอบฉายาทางพรตให้ข้าว่าหวังเว่ยหลงลืมพิทักษ์ ท่านต้องการให้ข้าลืมไปว่า ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงองครักษ์และจดจ่อมุ่งมั่นในวิถีแห่งความเป็นอมตะ จี้หนิง รับฟังจนผงกศีรษะคราหนึ่ง ตอนนี้เรือเหาะได้พาคนทั้งหมดร่อนลงยังยอดเขาอุดรทมิฬแล้ว หยุนโจวหยุนลู่ และหวังเว่ยที่รอคอยให้จี้หนิง ป้อนคำถามด้วยความกระวนกระวาย ล้วนรู้สึกผิดคาดที่จี้หนิงไม่เอ่ยถามอะไรมากไปกว่านั้น ท่านลุงขาว พลันที่จี้หนิง ส่งเสียงร้องเรียก สุนัขวารีวิสุทธิ์ก็ปรากฏตัวขึ้น จี้หนิงกวาดตามองบรรดาผู้ติดตามทั้งสามและบ่าวไพร่ทั้งหลายก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดจริงจัง พวกเจ้าทุกคนฟังให้ดีที่แห่งนี้ คือยอดเขาอุดรทมิฬแห่งสำนักเซียนขาวดำ เมื่ออยู่ในยอดเขาอุดรทมิฬ พวกเจ้าจะต้องเชื่อฟังท่านลุงขาวผู้นี้ ไม่ว่าท่านลุงขาวสั่งให้พวกเจ้าทำอะไรพวกเจ้าก็ทำตามนั้น ห้ามมิให้ขัดคำสั่งเด็ดขาด ทราบแล้ว คนทั้งหมดต่างพากันขานรับด้วยความเคารพ ท่านลุงขาวคนทั้งสามนี้ เป็นผู้ติดตามที่ข้าเพิ่งรับไว้ ส่วนบ่าวไพร่ที่เหลือล้วนเป็นคนสามัญ จี้หนิงกล่าวกับสุนัขวารีวิสุทธิ์ข้าขอมอบทุกเรื่องราวบนยอดเขาอุดรทมิฬนี้ให้แก่ท่าน ขอท่านลุงขาว โปรดแนะนำสั่งสอนและอธิบายกฎระเบียบของสำนักเซียนขาวดำให้แก่พวกมันด้วย ร่างของสุนัขวารีวิสุทธิ์พลันแตกระเบิดออกเป็นกลุ่มหมอกสีขาว แล้วรวมตัวกันขึ้นอีกครั้งในร่างของบุรุษผมขาวในชุดขาว แววตาของบุรุษผมขาวทอประกายอ่อนโยน ตลอดทั้งร่างฉายรัศมี อันเป็นมิตรประหนึ่งว่าสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิอันอบอุ่นอ่อนโยนได้พัดติดตามมันไปในทุกที่ ท่านลุงขาวหัวเราะพลางกล่าวว่า ลูกหนิงเจ้าไปเถอะ ทุกประการให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ตกลง ร่างของจี้หนิง กลับกลายเป็นลำแสงที่ฉายวาบออกไปจากยอดเขาอุดรทมิฬ และเพียงชั่วครู่ให้หลังเขาก็มาถึงยอดเขาอันเป็นที่พำนักของผู้อมตะเตี่ยนใช่ จี้หนิงเจ้าเข้ามา น้ำเสียงสงบราบเรียบดังขึ้นที่ข้างโสตจี้หนิง รับคำแล้วพุ่งร่างลงสู่ตำหนักบนยอดเขาทันที